เธอคือเทวดา เทวดา
อ่ะไปเข้าไปอ่ะนั่ง นี้แหละ
พี่สำรวมทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ย
ก็ ที่ทำแท้งไม่ใช่สนามเด็กเล่นสมัยแล้ว อยู่นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ใครไม่เห็นเข้าเดี๋ยวจะเสียชื่อ ไอ้นะ อ่ะ อยากทำไม่ใช่เหรออยู่นี่แหละ
พาคนไข้เข้ามาเลย
เข้ามาเลย
อยากจะท้องในวัยเรียนดินักออกยากออกนักหนานะเจอปากแบบนี้กูจะทางให้สุดขาได้เลยมาเลย
คนเสียงสิว่า
ถุงผ้าเลยหมอตัน
ทางขาเลย
หมอคะ
ไม่เห็นหรือไงกำลังยุ่งอยู่มาพูดอะไรนั่งลงรอก่อน
งั้นหนูขอไปข้างนอกนะคะ
ไม่ได้
จับไว้นั่งไว้เฉย
เขามาแล้วรอในนี้ออกไม่ได้จนกว่าจะเสร็จ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวก็ดิ่งตาชาขึ้นเคียงแล้ว
หมอตัน
ครับ
โอ้โหมันเริ่มเคลื่อนแล้วนี่มันเคลื่อนมาแล้วได้จะกรอกยาชุดแรกเลย
ได้ครับ จับปากมันไว้เร็วๆ
หมอตันตัวนี้มีอะไรโผล่มาหรือยัง
หามีโผล่มาแล้วครับ
มีโผล่มาเลย
ได้เลยครับ
ไม่เอาแล้วหนูไม่ทำแล้ว ไม่ไป ไม่ดู ไม่ ไม่ ลูก ลูกเหรอ
รู้หรือยังล่ะว่า ชีวิตของคนอื่นน่ะ มันไม่ใช่ก้อนเลือดที่จะกำจัดทิ้งไปได้ง่ายๆ
คุณเป็นใครอ่ะ
เราเป็นเทวดา
เทวดา หมายความว่า หนู ท่าน ตายแล้วใช่ไหม
ยังไม่ตายหรอก ถ้าตายด้วยมีจิตที่คิดทำลายชีวิตคนอื่นแบบนี้เนี่ยนะ ไม่มีทางได้เห็นหน้าพวกเราหรอก
หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะ มันจำเป็น
จำเป็นถึงขนาดว่าต้องยอมตกนรกเลยเหรอ
แม่จะบุญส่งไปให้นะ
ไม่ค่ะอยู่จริงๆเหรอ
แม่ไม่ได้ตั้งใจ มันจำเป็น ถ้าแม่เก็บหนูไว้ แม่จะไม่ได้เรียนหนังสือ แม่ต้องหมดอนาคต แล้วถ้าคุณตาคุณยายรู้เข้า แม่ต้องโดนด่าโดนตี แม่ยังเด็กแท้ๆแม่จะเลี้ยงหนูได้ยังไง
ถ้าหนูทำให้แม่ลำบาก หนู หนูก็ยอมกลายเป็นผีพุ่งใต้ ไปเกิดเป็นตัวอะไรก็ได้ โชคดีนะคะแม่
ลูกอย่าเพิ่งไป กลับมาก่อน ลูก
เราคงจะเตือนสติเขาได้แค่นี้นะ ครั้นตื่นลืมตาให้นึกซะว่าเป็นแค่ฝันไป
ลูก อยู่ที่ไหน
เฮ้ย
ลูก ลูกอยู่ไหนอะ
เอ้ยนี่รู้สึกตัวแล้วเหรอ
ลูกปันยังอยู่ใช่ไหมอะ
คิดถึงลูกแสดงว่าบทเรียนของเราได้ผล
เออนี่นี่เมื่อวานนะว่าเห็นผีพุ่งใต้นะพุ่งมาด้วยล่ะแล้วปรากฏว่าไอ้สุดสวยเนี่ยนะมันออกลูกออกมาเป็นตัวผู้ซะด้วยนะ อืม
ผีพุ่งใต้ ลูกหมา ไม่ทันแล้วใช่ไหม ไม่อะ
เอ้ยสำลีเพื่อนแกเพ้อเพ้อเนี่ย ตายแล้ว
ป่านเปลี่ยนใจแล้วอะ ป่านรักลูกอะ โอ้ลูกอะ
เออนี่ไม่หรอกลูกเธอยังอยู่เพราะว่าเธอเป็นลมไปซะก่อนนะเสียเอ้ยหมอก็เลยยังไม่ทันได้ทำอะไรอ่ะอืม
จริงเหรอ
อืม
แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงบ้างมีใครช่วยหรือเปล่าอ่ะ
หึ ผู้หญิงคนไหน
ก็คนที่ไปทำแท้งไง น่ากลัวมากเลยอ่ะ ไม่รู้มีใครไปช่วยหรือยังอ่ะ เราต้องรีบไปแจ้งความนะ
โอ้ย ไอ้พลอยใส สวยเลยสิทำไงดีอะ
เออเออนี่คือพวกมันอะปิดร้านหนีกันไปหมดแล้วล่ะ พวกทำแท้งเถื่อนก็แบบนี้แหละขึ้นชื่อว่าเถื่อนอะไม่มีอะไรที่มีมาตรฐานความปลอดภัยได้หรอกเนาะ
ใช่
อืม
ตอนที่ป่านสลบไปอ่ะป่านเห็นหน้าลูกด้วยแหละ ลูกของป่านอ่ะ น่ารักมากๆเลย
ป่านป่านจะเก็บเขาไว้อะ
อ้าว แล้วไม่กลัวพ่อแม่ตีแล้วเหรอ
กลัว แต่คนทำผิดอ่ะก็ต้องยอมรับผิด ใช่ เราทำพลาดไปอ่ะก็ต้องกล้าเผชิญกับปัญหา
นี่ พ่อแม่อาจจะดุบ้างตีบ้างแต่ไม่มีพ่อแม่คนไหนฆ่าลูกได้ลงคอหรอกเชื่อพี่
พ่อแม่ป่านอ่ะ ไม่ฆ่า แต่ป่านอ่ะ กำลังจะฆ่าลูกป่าน
คนที่ทำผิดแล้วกล้าสู้กับปัญหา เขาไม่เรียกว่าอ่อนแอหรอกป่าน
คมมาก
หรือว่า ไม่รู้อะไรสิงให้พูด มันไม่รู้จริงๆมันวูบวูบ
ป่านน่ะเขาปรับความเข้าใจกับพ่อแม่แล้วและตอนนี้จะย้ายออกไปเรียนกศน
ดีนะที่ครอบครัวเขาช่วยแก้ปัญหาสำลีเองก็เหมือนกันถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะก็อย่าปิดบังพวกพี่นะรู้ไหม
สำลีไม่ทำอย่างนั้นแน่พี่เพราะสำลีอ่ะรู้จักป้องกัน
เด็กมาก
โอ้ยก็ป้องกันตัวด้วยแม่ไม้มวยไทยไงอย่าอีน้องเป็นนักมวยนะแต่บนสวคือภัยถ้าบ่ป้องใจดีจะหักโดนวันตาย
อ๋อ อ๋อ แล้วเด็กอ่ะ เด็กเงียบหายไปตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ
ก็พอแม่เขาคิดได้จิตเด็กก็เลยสงบไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรอีกแล้ว
โล่งออกไปทีอ่ะ แต่ว่าก็คิดถึงเหมือนกันเนาะ
พลอยใสถ้าจะชอบเป็นป้า
ป่าน่ะยังนับว่าโชคดีนะที่เราแค่สร้างฉากขึ้นมาสอนบทเรียนอ่ะแต่ยังมีเด็กอีกไม่รู้เท่าไหร่ที่ต้องเจ็บต้องตายเพราะว่าหมอเถื่อน
นี่ไงก็เพราะว่าคิดกันว่าการเอาเด็กออกเนี่ยนะทุกอย่างก็จะกลับมาสดใสไร้ปัญหาสิ
แล้วก็กลับมาก่อปัญหาอีก
อืม
ตราบใดที่ไม่มีสติก็ไม่มีความยับยั้งชั่งใจ
เจ็ดร้อย แปดร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยยี่สิบอ้าวโอ้โหตังหล่นอีกละ เด็กผี
โอ๊ยไม่ใช่เนี่ยพวกเรามีเด็กมาขอความช่วยเหลือ
เฮ้ยผีเท่านี้น่าเกลียดกูไม่อยู่แล้ว
การทำอะไรโดยไม่ใช้สติมักก่อให้เกิดปัญหา แต่ปัญหานั้นจะยิ่งเลวร้ายกว่า ถ้ามีโอกาสแก้ไขแล้วยังไม่ใช้สติเหมือนเดิม สาธุ
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ